พวกเราเข้าใจผิดกัน ว่าศาสนาไม่ใช่ประเพณี ศาสนาไม่ใช่วัฒนธรรม ศาสนาไม่ใช่พิธีกรรม ศาสนาเป็นเรื่องของคนเป็นเรื่องของสัตว์ พระพุทธเจ้าสอนคนนะ พระองค์สอนเนี่ยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ถึงจะเป็นความจริงพระองค์ก็ไม่พูด พระองค์คำพูดของพระพระองค์เนี่ยของพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ย ท่านจะสอนเรื่อง ทุกข์และวิธีดับทุกข์ เท่านั้น เรื่องอื่นๆน่ะเป็นปีกย่อยเป็นกิ่งก้านสาขา จำไว้ เพราะงั้นศาสนาพุทธเราไม่ได้สอนให้กันเคลิบเคลิ้มไปสวรรค์นะ สอนให้เราอยู่ปัจจุบันเนี่ย ให้เห็นอยู่ปัจจุบันว่าเราจะพัฒนากรรมกรรมคือการกระทำนะ ทำดีๆทำชั่วๆไม่ใครไม่ไม่มีใครมาเสกมาดลบันดาลให้พวกเราดีเราชั่วได้หรอก นะ แล้วก็เป็นสัจธรรมด้วย นะ ไม่มี นะ เรื่องฤทธิ์เรื่องเดชเทวทัตก็ทำได้ นะ เห็นไหมเก่งด้วยเทวทัตยังตกนรกเลย นะ เพราะงั้นศาสนาพุทธจึงเป็นเรื่องของความรู้สึก นะ ตอนนี้พวกเราไม่รู้จักทุกข์ ทั้งที่นอนกอดทุกข์อยู่ เห็นไหม
เพราะมันติดสุขกับพ่อ
ฮะ
มันติดสุขมันหลงสุข
ไม่ใช่ติดสุขหรอก ที่จริงสุขอ่ะ มันไม่มีแค่ทุกข์มันลดลดลง อย่าลืมว่าสุขนี่ก็เป็นเวทนา ทุกข์ก็เป็นเวทนา เป็นแค่อารมณ์ อารมณ์เนี่ยคือกิเลสอารมณ์นี่แหละหลงอารมณ์ก็คือหลงโลก กิเลสที่แท้จริงก็คืออารมณ์ กายเนี่ยมันเสพซากพืชซากสัตว์จริงไหมแต่จิตนี่มันเสพอารมณ์ เห็นไหมตอนนี้พวกเราเนี่ยหาอารมณ์ดีๆให้ตัวเองเสพบ้างไหมอ่ะ ฮะ ไม่มีเลย พวกเราจะหาแต่ขยะใส่ใจตัวเองลองดูนะเรื่องดีๆไม่ค่อยอยากเอาเข้าหรอก หลวงตาเคยอุปมาว่าเนี่ยเดินไปปั๊บเดินไปตามถนนเนี่ย พอได้กลิ่นปุ๊บกลิ่นเหม็นเฮ้ย กลิ่นอะไรวะแทนที่จะเดินหนีไม่นั่นนะ <laughs> ต้องเดินตามหาอีก <laughs> จริงไหมนี่คือความ โอ้ อ่ะใช่ ไปเห็นว่าขี้เนี่ยยังว่าอยู่ขี้ใครวะยังว่าไปโน่นน่ะนะ เห็นไหม เห็นไหม นี่คือความสงสัยของมนุษย์ และอีกอย่างมนุษย์เนี่ยคนเราเนี่ยนะ มันจะไหลลงต่ำที่พันว่าคือมันจะหาแต่เรื่องไม่ดีมันจะหาแต่เรื่องจับผิด นะ เรื่องดีๆไม่ค่อยให้เอาหรอก นะ ชอบแล้วครับเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเรื่องของชาวบ้านเขานี่เสือกดีนะ <laughs> จริง นั่งอยู่บ้านมันเนี่ยนั่งอยู่โต๊ะทำงานมันยังไปว่าคนโน้นคนนี้ล่ะมันไปว่าเขาโน่น ดูดีๆ นะ นะ นะ